Lovely Scene Entertainment ภูมิใจเสนอ ธรรมะพระธรรมสยามเมืองยิ้ม ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เลือกที่รักมักที่ชังในการให้ผลใครทำใครได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ยุติธรรมที่สุดแล้ว ฟ้าแสนปลื้มมิลืมมวลมนุษยชาติธรรมะคือพระธรรมแห่งพุทธศาสนาให้ทุกผู้ทุกคนประจักษ์แจ้งรู้ตื่นรู้เบิกบานในที่สุด พุทธธรรมที่สำคัญในการเจริญสติคือการฝึกจิตให้มีสติทุกเมื่อชำระจิตให้หมดจดจากเครื่องเศร้าหมองต่างๆนั่นหมายถึงเจริญสติปัฏฐานสี่เข้าถึงความบริสุทธิ์ ผู้ใดรู้จักความไม่มีตัวตนผู้นั้นก็ไม่ตายแล้วเพราะความไม่มีตัวตนจะตายได้อย่างไรเอาอะไรที่ไหนตายการที่จะไม่มีตัวตนก็ต้องไม่ยึดถือในสิ่งต่างๆทั้งหมดการไม่ยึดถือในสิ่งใดๆทั้งหมดก็ต้องเห็นไปตามความจริงว่าไม่มีตัวตนของเราในที่ไหนๆใดๆเลย น้ำนิ่งจึงเห็นเงาใจนิ่งจึงเห็นสุข ธรรมะเป็นเรื่องธรรมดาเราปฏิบัติเพื่อให้เห็นธรรมดาของกายเพื่อให้เห็นธรรมดาของใจเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีกจนใจยอมรับความเป็นธรรมดาของกายของใจว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วปล่อยวางความเชื่อมั่นในกายในใจได้ วาสนานั้นเป็นไปตามอัธยาศัยคนที่มีวาสนาในทางที่ดีมาแล้วแต่คบคนพาลวาสนาก็อาจเป็นเหมือนคนพาลได้บางคนวาสนายังอ่อนเมื่อคบบัณฑิตผู้มีปัญญาและประพฤติดีวาสนาก็เลื่อนขั้นขึ้นเป็นบัณฑิต ฉะนั้นบุคคลควรพยายามคบแต่บัณฑิตเพื่อเลื่อนภูมิวาสนาของตนให้สูงขึ้น จิตของมนุษย์เป็นแค่ธาตุรู้เพียงแค่ธาตุรู้สัมผัสรู้นี่คือจิตจริงๆสิ่งที่มันไปปรุงแต่งนานานั้นมันไม่ใช่จิตมันเกี่ยวกับสังขารหรือขันธ์ห้ามหาโจรทุกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่นแหละทำให้เราต้องเป็นทาสของมันเป็นทาสของสังขาร ถ้าเจริญจิตไม่ถึงอธิจิตอธิปัญญาแล้วย่อมเสื่อมลงได้เสมอเพราะยังไม่ถึงโลกุตตรภูมิที่จริงพระอรหันต์ทั้งหลายท่านไม่ได้รู้อะไรมากมายเพียงแต่เจริญจิตให้รู้แจ้งในขันธ์ห้าแทงตลอดในปฏิจจสมุปบาทหยุดการปรุงแต่ง หยุดการแสวงหาหยุดกิริยาจิตมันก็จบแค่นี้เหลือแต่บริสุทธิ์สะอาดสว่างว่างมหาสุญญตาว่างมหาศาล ถ้าเข้าใจแจ่มแจ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้าจะรู้เลยว่าขันธ์ห้านั่นแหละเป็นตัวทุกข์ล้วนๆถ้ารู้ทุกข์แจ่มแจ้งแล้วและเข้าใจว่าอย่างไรมันก็ทุกข์พอเข้าใจขันธ์ห้าเท่านั้น ความอยากดับไปเองตัณหาจะดับไปโดยอัตโนมัติเลย รู้แจ้งในธาตุจิตจึงไม่ติดราคะเกิดความรู้อย่างพิเศษแล้วย่อมมีมหาอานิสงส์ประมาณไม่ได้อัตตาหิเป็นของลึกลับเหลือที่สุดให้รู้ธาตุเห็นธาตุจิตจึงไม่ติดทางราคะ ดอกบัวนั้นบานเองเมื่อถึงเวลาบุญกุศลที่ทำมาเมื่อถึงเวลาก็จะส่งผลเองอย่าได้ท้อถอยในการทำความดี อนัตตาในมุมของกายกับมุมของจิตไม่เหมือนกันจะดูในแง่ที่ว่าเราบังคับไม่ได้ไม่อยู่ในอำนาจอนัตตาของกายก็ไม่อยู่ในอำนาจเหมือนกันแต่ถ้ามุมอีกมุมหนึ่งที่ดูง่ายคือมันเป็นวัตถุเป็นวัตถุธาตุของโลก บางคนเกิดมารู้จักเสียสละทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาเพราะชาติก่อนเขามีนิสัยจากสวรรค์มาเกิด ทันโตเศโถมนุษเสสุผู้ที่ฝึกตนแล้วประเสริฐที่สุด แล้วพบกันใหม่ศีลเสมอกันฉันและเธอ